ยกที่ 5 ยกสุดท้ายครับ มวยรอบชิงชนะเลิศน้ำหนัก 58 กิโลครับ กางเกงแดงยอดทนง นพเดช ศิษย์ขุนยิม ส่วนกางเกงดำนี่ก็เก้าแต้ม แฟร์เท็กซ์นะครับนี่เป็นยกสุดท้ายครับ เป็นการชิงตั๋ว ใครชนะก็ได้ชกเข้าไปในรายการ ONE ครับ ถือว่าเป็นรอบชิงชนะเลิศ ในการชกกันในเช้า วันเสาร์ที่ 28 ตุลาคมที่เวทีลุมพินี ยกสุดท้ายครับแม่ยกสุดท้ายนี่จะและลุยกันเดือดหน่อยครับ1 2 3นี่ยอดทนงเขาจะเป็นฝ่ายตั้งรับเก้าแต้มเดิน ยก 4ก็มีการแลกกันพอประมาณครับดีขึ้นแต่ยกสุดท้ายนี่มันเหมือนกับ ใครอยากจะไปต่อย ONE ก็ต้องขยันหน่อย พิสูจน์ความท่าทรหด ดูครับ เก้าแต้มนี่เป็นมวยประเภทน่าจะเป็นเปิดเกม แต่ว่าทางยอดทนงเนี่ยเป็นมวยตั้งรับเป็นส่วนใหญ่ นานๆจะมีการลุยโต้ สัก ครั้งเป็นครั้งคราว ยกสุดท้ายดูครับ วัดกันว่าใครจะได้ไปอ้าวเก้าแต้มวัดซ้ายไปครับ ยอดทนงพยายามจะต่อย ดูตามสายตาแล้วนี่ผมก็ว่าเก้าแต้มดูเป็นมวยเดินดู ดีกว่าครับ และเป็นมวยที่ถูก โฉลกกับ ONE คือเป็นมวยเดินไม่ใช่มวยตั้งรับอันนี้ความเห็นนะครับอาจจะผิด ผมก็แสดงความวิจารณ์สุ่มสี่สุ่มห้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่โดยทั่วไปก็เป็นอย่างนั้นนะครับ1 2 3นี่ก็ทางเก้าแต้มก็ดูดีกว่า ยก 4ก็ยอดทนงพยายามลุยเหมือนตัวเองเป็นรองตอนนี้ก็ยก 5เดินลุยบ้างครับ ลุยกันลุยแบบไม่ได้ลุยหนักแน่นหนักหนา หรือผมบุกอะไรมากก็เดินขยับค่อยๆขยับ เก้าแต้มนี่ขยันออกแม่ขยันออกแข้งซ้ายครับ อะไรหลุดอีกครับเนี่ย อ้าว ฟันยางหลุดเป็นครั้งที่ 2นะครับ สำหรับเก้าแต้ม ทำเขาแต่ว่าตัวเองฟันยางไม่รู้ว่าฟันยางหลวมหรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้โดนอาวุธอะไร เหลืออีก10 วิครับ เหลืออีก 10 วิโอเคครับ ก็หมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวฟังประกาศการตัดสินนะครับ ฟังประกาศผลการตัดสินครับ
49-46, 49-46, 49-46, และ 49-46
ก็ชนะเอกฉันท์ครับ
Road to ONE Thailand Champion in the
เก้าแต้ม
black corner.
ครับผมก็ถูกต้องนะครับ เก้าแต้มก็ชนะไปได้ตั๋วไปชกรายการ ONE ครับ